สวัสดีครับ วันนี้ผมมาถ่ายที่รถไฟลพบุรีนะ รถไฟลพบุรีนะให้ดูนิสิตนักศึกษานะรอบเช้ารอบมาโรงเรียนนะมาโรงเรียนก็ อาศัยรถไฟกันมาเนาะ รถไฟคือชีวิตประจำวันของเราเนาะ ราคาถูก แล้วต้องใช้ทุกวันนะทุกวันเช้า เช้ามาเย็นก็กลับอะเนาะ ทุกคนก็มีความมุ่งมั่นเนาะ ทุกคนมีความมุ่งมั่น ในการดำรงชีวิตนะ ก็ยิ้มแย้มแจ่มใสเนาะ <laughs> คนไทยเนี่ยอารมณ์ดีเนาะเช้าๆอารมณ์ดียิ้มแย้มแจ่มใส เช้าๆก็มาแต่เช้าเนาะเดี๋ยวเย็นก็กลับเย็นก็กลับเดี๋ยวให้ดูรอบเย็นด้วยนะดูรอบเย็นด้วย ดูรอบเช้าได้ดูรอบเย็น ก็อย่าลืมติดตามชมนะติดตามชมนะ รายการบ้านใครใครก็รักนะอย่าลืมติดตามชมกันนะ ติดตามชมด้วยนะเดี๋ยวหา อะไร มาให้ชมนะ รอบเมืองไทยอ่ะเดี๋ยวหาให้ชมหมด ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชมขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับ
เห็นเธอนั่งเศร้า เห็นเธอนั่งเหงาเมาไม้ เมาอยู่อย่างงั้นเช้ายันค่ำทุกวันเวลา เสียงตะโกนด่าด่าเขาจนดังสนั่น ด่าผู้ชายคนนั้น คนที่เขามาทิ้งเธอไป คงไม่มีใคร มาเข้าใจ มาเข้าใจ เธออกก็หักรักก็เซอสงสารเธอที่นั่งเดียวดาย เขาชื่อว่านายจิบดา จ้าจ้าเข้ามาพัวพัน โปรเจกต์ใหม่ใหญ่โต ปาดที่โท ชวนให้ไฟฝัน เหมือนพ่อค้าหาบเล่เกเรเจ้าเล่ห์ทั้งวัน
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อรับข่าวสารดีๆ จากช่อง YouTube ของเราบ้านใคร ใครก็รัก ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ